นี่ผมยังอยู่บนดอยอ่างขางครับ ก็เจออันนี้ครับเป็น ถุงมือขับมอเตอร์ไซค์นะครับ หน้าหนาว ถ้าอยู่ข้างล่างเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ แต่ว่านี่ครับเราอยู่บนดอยครับ แล้วก็ เป็นถุงมือเอาแบบเป็นผูกติดกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับ คือเขา เขาเจาะรูให้มีให้แฮนด์มอเตอร์ไซค์ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ แฮนด์มอเตอร์ไซค์อยู่ในถุงมือเลยครับ แล้วก็พร้อมกับ เบรกเลยครับ นี่นะครับ แฮนด์กับเบรกอยู่ในถุงมือเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาดึงสวมครับ เอามือเสียบเข้าไปแล้วก็ ขับได้เลยครับ เป็น ถุงมือแบบติด นะครับ อยู่กับแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลยครับ ไม่ใช่คันเดียวนะครับ มีหลายคันครับ นี่ครับ นี่คันหนึ่ง แล้วก็ลวดลายแตกต่างกันไปครับ เขาจะผูกติดไว้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ด้านในก็จะมี แฮนด์กับเบรกอยู่ครับ เป็นของแปลกอีกอย่างหนึ่งครับ เจาะรูไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับ ถุงมือเอาไว้ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ บนดอยอ่างขางผมเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้ว ตอนที่ไปเชียงรายที่ ดอยแม่สลองนะครับ นี่ครับ ก็ยังสงสัยอยู่ว่า มันคืออะไร นี่ครับ ถุงมือขับมอเตอร์ไซค์หน้าหนาวครับ